สวัสดีค่ะ ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารจากปลาที่หามาจากธรรมชาติ ก่อนที่จะไปชมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นตาข่ายสีฟ้าที่ใช้ดักปลา แม่ของป้าอ้วนได้ทำไว้ค่ะ มาดูผลงานกันนะคะว่า ปลาเข้าเยอะไหมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าน้ำพอดีค่ะ ว้าว ได้ปลาเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มีหลายชนิดเลยค่ะ หลังจากที่เราเอาปลาขึ้นมาจากตาข่ายสีฟ้าเป็นที่ดักปลา ป้าอ้วนก็จะมาทำการเลือกปลากันนะคะ เพื่อที่จะคัดแยกสิ่งสกปรกแล้วก็ตัวปลาออกจากกันอย่างชัดเจน แล้วนำไปล้างทำความสะอาดค่ะ และนี่ก็เป็นปลาที่ป้าอ้วนได้คัดเลือกแล้วล้างจนสะอาด พร้อมกับเก็บข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกนะคะ ขอโทษทีค่ะ ข่าไม่มีนะคะ เมนูแรกที่ป้าอ้วนจะทำก็คือ เมนูปลาทอดนั่นเองค่ะป้าอ้วนไม่ได้แหวกไส้ออกนะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะแหวกไส้ออกก็ได้เลยนะคะ แต่ป้าอ้วนลองทานแล้วไม่ขมค่ะ เกลือค่ะ ผงชูรสค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ซีอิ๊วขาว กระเทียมขยำให้เข้ากัน หมักไว้นาน 15 นาทีค่ะ ช่วงระหว่างที่หมักปลาไว้ป้าอ้วนก็จะมาตั้งน้ำมันนะคะ วันนี้ป้าอ้วนได้น้ำมันหมูนะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกใช้เป็นน้ำมันพืชที่เป็นน้ำมันปาล์มก็จะทำให้ปลาของเรากรอบนานมากยิ่งขึ้นค่ะ พอได้เวลาครบ 15 นาทีที่ป้าอ้วนหมักไว้แล้วก็จะนำแป้งทอดกรอบนะคะ สามารถเอาไปคลุกแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะ เพราะว่ามันจะมีน้ำอยู่แล้วนะคะ พอน้ำมันเดือดป้าอ้วนก็นำปลาของเราลงไปในกระทะเลยค่ะ ทอดจนกรอบเหลืองเลยนะคะ แต่ไม่ต้องไหม้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นเตาแก๊สก็ได้นะคะ แต่ป้าอ้วนใช้เป็นเตาฟืน เนื่องจากว่าที่สวนเป็นสวนยางมีฟืนเยอะ แล้วก็ช่วยให้ประหยัดก็เลยใช้เตาฟืนค่ะ ป้าอ้วนว่าทอดประมาณนี้ป้าอ้วนพอใจแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะเอากรอบมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ไม่ต้องไหม้นะคะ มันจะขมค่ะ พอได้ที่แล้วก็ตักขึ้นใส่จานเลยนะคะ ด้วยกระดาษซับมันค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่ๆก็สามารถใช้ได้นะคะ จะช่วยให้การดูดซับน้ำมันได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เมนูต่อมาก็จะเป็นหมกปลาซิวค่ะ นำปลาใส่เข้าไปในกระทะเลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะห่อใบตอง สามารถทำได้เลยนะคะ แต่ป้าอ้วนว่ามันจะช้านิดนึง พอดีพ่อทำงานอยู่หิวข้าวแล้วก็เลยต้องทำอาหารแบบเร่งด่วนสักนิดนึงค่ะ เครื่องปรุงที่ใส่ก็จะมีผงปรุงรสน้ำปลาปลาร้านะคะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่เยอะก็จะทำให้รสชาติเค็มจนเกินไปค่ะ ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ค่ะ เพื่อตัดความคาว แล้วก็ใบกะเพรานะคะ เพราะปกติแล้วต้องใส่ใบผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนะคะ พอดีว่าไม่มีใช้ใบกะเพราแทนได้ค่ะ ปิดฝาค่ะ เพื่อที่จะให้ความร้อนระอุ แล้วก็ทำให้ปลาของเราสุกนะคะ มาเปิดดูเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หอมฉุยเลยค่ะ ป้าอ้วนไม่รอช้าเลยนะคะ รีบตักหมกปลาใส่จานนะคะ เพื่อที่จะเอาไปหาพ่อค่ะ เมนูต่อมาก็จะเป็นเมนูปลาย่างนะคะ ขนาดรีบนะคะเนี่ย ก็ยังอุตส่าห์มาย่างปลานะคะ ก็จะใส่ไม้แบบนี้นะคะ ก็จะออกย้อนยุคนิดนึงนะคะ ใครมีเหล็กย่างก็สามารถทำได้นะคะ แต่ป้าอ้วนก็จะใช้ไม้สองอันนะคะ แต่ไม้เนี่ยป้าอ้วนก็จะเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไม้ของเราเนี่ยไหม้เร็วนะคะ ส่วนปลาย่างป้าอ้วนทำแบบสมัยโบราณนะคะ ก็คือจะใส่เกลืออย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่ชูรสหรือไม่ได้ใส่น้ำตาลใดๆ นะคะ ก็จะทำให้รสชาติดีแล้วก็เนื้อปลาหวานนะคะ เพราะว่าปลาเราเพิ่งเอามาจากแม่น้ำ น้ำธรรมชาติใหม่ๆ เลยนะคะ ก็จะทำให้ปลายังมีรสชาติหวานอยู่จ้า นี่ค่ะป้าอ้วนก็จะปิดฝาปิดหม้อไว้แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ปลาของเราสุกเร็ว แล้วก็มันช่วยเรื่องของการอบปลาได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ปลาก็จะสุกเร็วแบบนี้นะคะ
แห้งแล้ว
เตรียมตัวไปกรีดด้วยเนาะ
กับข้าวของป้าอ้วนก็มาวางอยู่ที่สวนแล้วนะคะ เป็นสวนยางนะคะ
บรรยากาศเขาได้กินข้าวแบบ
พ่อก็ตัดหญ้ามาเหนื่อยๆ ก็มานั่งกินข้าวนะคะ แต่ว่าเถียงนาถูกรื้อหลังคาไปก็จะเป็นโล้นๆ แบบนี้ แต่บรรยากาศดีไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แล้วสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกัน ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆ จะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ